มาค่ะทุกคนจ๋าโอ้ยนี่เราไปช็อปมาได้แล้วส้มตำนุช ดูสีสันสะก้อนแสบอีหลีพ่อแม่พี่น้องน้ำจนล้นครก กุ้ง ไม่ใช่กุ้งสดเด้อทุกคน กุ้งสุกแล้ว Tack. Nästa gång jag kommer prova din mat. ตั้งใจมาหามะละกอโดยตรง นี่แหละ ได้ละ มะละกอ happy มีความสุขหลายดูเห็นไหม ไปทุกคนนุชจะพา แซ่บเด้อพี่น้องเด้อกรอบๆสวัสดีค่ะทุกคนโอ้โหแดดส่องตาทุกคนตอนนี้นะคะนุชกำลังเลิกงานนะคะเลิกงานแล้ว แต่ว่า วันนี้นะคะนุชไม่ไปยิมอีกแล้วนะคะอากาศดีนุชขอตักตวงอากาศก่อนนะคะอาทิตย์นี้อาทิตย์หนึ่งแล้วมีความรู้สึกว่าอยากกินส้มตำมากๆนุชก็เลยว่าเดี๋ยวนุชจะไปดูร้านไทยไปหาส้มตำไปหามะละกอแล้วก็อาจจะเป็นปลาหมึกหรือกุ้งเดี๋ยวดูกันก่อนนุชจะเอาไปตำใส่ ส้มตำปลาร้าแซ่บๆแล้วก็จะเอาไปนั่งกินในสวนกับผักกาดเขียวนะคะแล้วพอดีนะคะเจอรี่อะท้องเสียท่านี้นุชเลยว่าจะมาหาซื้อบลูแบร์ซุปนะคะไปให้เจอรี่ด้วยโอเคเดี๋ยวนุชจะพาทุกคนไปด้วยกันนะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเรามาที่ร้านคุปนะคะมันจะอยู่ใกล้ตรง รถบัสของนุชที่นุชมาขึ้นรถบัสกลับบ้านเนาะ นุชจะมาซื้อ blåbärsupp ไปให้เจอรี่นะคะแต่เดี๋ยวจะดูก่อนว่ามันมีผลไม้อะไรให้เองกินไหม องุ่นเขียว29โครน เม็ดใหญ่มากอะ่ะ เผื่อว่ากินส้มตำแล้วมันเผ็ดๆนุชเอาองุ่นไปกล่องหนึ่งเนาะ เอ้ยลืมเอาตะกร้ามา เดี๋ยวนุชจะเดินไปร้านไทยนะคะ ร้านขายของเอเชียนี่แหละไม่ใช่ร้านไทย อุ้ยวันนี้อันนี้ราคาถูก มะเขือยาว2อัน18ทุกที่อันหนึ่งละ19โครนเลยนะมะเขือยาวม่วง Hos oss for the best price som medlem อ๋อสำหรับราคาสมาชิก นี่ค่ะ มันเป็น goda bakterier blåbär ช่วยให้ท้องดีขึ้นถ้าเราท้องเสียหรือว่าอะไรงี้นะ วันหมดอายุ วันที่25วันนี้วันที่13นะคะ เอาไปกล่องนึงไฮเจอรี่ ทุกคนนุชซื้อของให้เจอรี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ ไปร้านคุปมา ของร้านคุปราคาค่อนข้างสูงกว่าร้านปกติที่เรา ไปช็อปกันนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ซื้อหลายอย่างก็ จะเป็นขนมคุกกี้ นะคะที่ทำมาจาก ข้าวนะคะข้าวอะไรนะข้าวสาลีเหรอเออ นั่นแหละทุกคนตอนนี้นุชกำลังจะเดินไปร้าน เอเชียนะคะ แดดร้อน แล้วก็หนักกระเป๋า กระเป๋ายิมอะ <laughs> ก็ทำงานอะแล้วก็ อันนี้แหละ เดี๋ยวนุชจะต้องรีบกลับมาขึ้นรถให้ทัน รถจะออกตอน4โมง17นาที เดี๋ยววันนี้นุชจะกลับไปตำส้มกินแล้วก็ enjoy แดดนะคะ เพราะว่าแดดนานๆมาที ยิมน่ะเดี๋ยวนุชจะไปช่วงที่ อากาศมันหนาวแล้วก็มันมืดครึ้มกว่านี้สักนิดหนึ่งแต่วันนี้อากาศดีมากนุชเลยอยากจะ enjoy แดด ต้องรีบตักตวงอากาศดีไปก่อนนะคะ นานๆมาทีถึงแล้ว ร้านเอเชียแล้ว พูดไปหอไปเดินไป มาหามะละกอด้วยค่ะวันนี้ พริกที่บ้านมีแล้ว นี่ค่ะ อยู่ตรงฮันเดนนะคะ เดินไปตรงนู้นก็จะมีป้ายรอรถบัส ขายผักขายพริก อาหารเอเชีย นี่ค่ะ ก็จะมีของเอเชียขายนะคะ พวกซอสพวกเครื่องต้มยำอะไร ผงพะโล้ นุชไม่ได้มาร้านนี่นานแล้วนะ ปกติเมื่อก่อนนุชมาก็อ่อนกระตานุชจะมานี่แหละ แต่ว่านุชไม่ได้มานานแล้ว เนี่ยมาม่าเผ็ดเนี่ยไม่ได้ซื้อไปกินนานแล้วเดี๋ยวนุชจะเอาไปซื้อไปกินอีก มันไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกทุกคนแต่ว่า ซื้อไปกินหน่อยนะห่อละ22อันไหนอะ spicy ที่สุด hot chicken ramen hot chicken โอ้นุชลองอันนี้แหละ เอาไปห่อหนึ่งปกติก็ไม่ได้กิน นานมากเลย เดี๋ยวนุชจะต้องรีบทำเวลานะคะ มีผักอะไรบ้างมะละกอนี่มะละกอ ตั้งใจมาหามะละกอโดยตรง อิช กรอบหรือเปล่า อยากได้มะละกอกรอบๆลูกนี่62โครน ไม่แพงหรอกทุกคนลูกหนึ่งนุชตำกินได้ตั้ง5 ที นะคะมะละกอลูกหนึ่ง ตำกินได้ตั้งนาน เอาลูกแข็งๆอ่ะ นี่แหละ ได้ละ มะละกอ อุ้ยถั่วล่ะนี่ เดี๋ยวดูถั่วฝักยาวแป๊บหนึ่ง อ๋อ มันเหี่ยวแล้ว มันเหี่ยวแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอากุ้งดีไหมหรือจะเอา กุ้งหรือว่าจะเอาปลาหมึกทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคนนุชซื้อกับข้าวเสร็จแล้วนะเมื่อกี้นุชได้มะละกอลูกหนึ่ง62 โครน ต่อลูกแล้วก็กุ้งนะคะถุงหนึ่ง199 โครนนะคะเกือบ200แหละแล้วก็ มาม่า เกาหลีหนึ่งห่อนะคะแค่อยากเอาไปกินแบบ หายอยากเวลาอยากกินเนาะ นุชจะเอากุ้งตกลงนุชเอากุ้งไปตำใส่ ส้มตำนะคะเดี๋ยวจะไปกินโซ แซ่บๆกับอากาศดีๆแล้วก็จะไปเก็บผักกาดเขียวหิน มากินกับตำส้มเด้อวันนี้ผักกาดเขียวหินนุชกินได้แล้วนะคะไปรอรถ อีก17 นาทีเดี๋ยวรถมาค่ะ นี่ก็จะเป็นเมืองฮันเดนนะคะทุกคนตรงนี้นะมีร้านเวียดนามด้วยนะร้านอาหารเวียดนามอะ แล้วก็จะมี พวกชานมขายด้วยเด้อ แต่นุชยังไม่เคยลองมาซื้อกินเลยนะชานม นุชจะไปรอรถอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งโน้นรถนุช จะมา เนี่ยทุกคนในเนี่ยมีร้านเวียดนาม มีชานมขายด้วย นะคะ ไปซื้อชานมกินไหมทุกคน มัทฉะ มัทฉะที่ Vad du hälsa? Hälsa? <laughs> Hon är jättesnäll. นะคะนุชจะมาสั่งอันนี้นะคะ Taro milk tea นุชเอาเป็นไส้ใหญ่นะคะ59 โครนนะ มันมีหลายรสชาตินะคะทุกคนเนี่ย มาลองกินได้อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่นุชจะกินนั่นนี่ก็จะเป็นอาหารเวียดนามนะคะ เดี๋ยววันไหนนุชจะพาเจอรี่มากินนะ ร้านเขาน่ารักนะเจ้าของร้านเขาก็น่ารักด้วย คนเวียดนามเขา friendly นะ โคมไฟเขาจะเป็นเหมือนหมวกเหมือนแบบประเทศเขาเลยเนาะ นี่นะคะทุกคน อยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงที่จอดรถ ที่จอดรถบัสตรงนี้ทุกคน เขามาง่ายตรงนู้นเป็นกาลเรียนนะคะฮันเดน ห้องสมุดฮันเดนตรงนี้แล้วก็เดินข้ามถนนมานี่เลยนะ <laughs> Tack. Nästa gång jag kommer prova din mat.
Ja.
Ja. <laughs> Hej då.
Bor du ledig här?
Jag bor i อร่อยอยู่นะทุกคนแต่ว่าน้ำแข็งมันน้อยไปหน่อย ถ้าน้ำแข็งมันเยอะกว่านี้มันจะแบบว่าเย็นมากเพราะอากาศมันร้อน ถ้าบ้านเราเราจะใส่น้ำแข็งแบบเยอะๆเลยนะเพราะอากาศมันร้อน มาค่ะทุกคนจ๋าเฮ้ยนี่เราไปช็อปมาได้แล้วส้มตำนุช ดูสีสันสะก้อนแสบอีหลีพ่อแม่พี่น้องน้ำจนล้นครก เบิง คนโบราณเขาบอกว่าถ้าใครตำส้มตำน้ำหลายเนี่ยแสดงว่าเป็นคนมีน้ำใจเยอะ สงสัยแม่จะน้ำใจเยอะจริงๆดูอ่อนดูส้มตำแม่จนเหี่ยจานเลย ดูสีสันค่ะทุกคนการันตีความแซ่บจากอ้อนนะคะ อ้อนชิมแล้วเมื่อกี้นี้ เราได้องุ่นลูกใหญ่มาด้วยใหญ่โป่งๆเลยเอาไว้กินเพื่อเพชร อันนี้ก็คือปลาหมึกนะทุกคนปลาหมึกแห้ง นุชซื้อจากพิมพ์ชนกนะเขากลับมาจากไทยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งกินส้มตำกระท่อมน้อยปลายนาของเรานี่แหละทุกคน นี่ เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะทำให้เซ็ตทำให้สวยกว่านี้ ซื้อไม้มาประดับติด เฮ้ยอันนี้ นะ ปริงไงทราดตัวแทน จันทง ฮันติงฮันติงเหรอ happy มีความสุขหลายดูเห็นไหม ไปทุกคนนุชจะพาทุกคนมาตัดผักนะคะ ตัดผักกาดเขียวหน่อยไปกินกระตำสมสดๆของเรามา มาดูผักกาดเขียว อ่อนได้ออกมา ดูเห็นผักแม่ยังนี่
She's afraid to get cat.
เขามันนั่งเฝ้าอยู่
นี่
อืม
มา ตัดผักกาดเรา ก็พอผักอันนี้เองจิ้มกับส้มตำอร่อยมาก
Kolla här vad de gör sen.
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อกรอบๆกินไปเถอะได้ไหมจะเอามาหว่านอีก แม่จะเอาเมล็ดมาหว่านอีก เพราะว่าต้นผักกาดเขียวมันไม่ใหญ่ดอกมันจะต้นแค่นี้ถ้าใหญ่ใหญ่กว่านี้ไปก็แต่ประมาณนี้แหละใบมันจะยิก Ska äta papayasallad เจอรี่
Mm.
Med grönsaker.
You said it was ants and you put it next to the tree.
No, I open the bag. เดี๋ยวจะเอารอบสองมาโรยแหละ อันนี้ พอดีโตได้กินรอบสองก็จะได้ตามทัน นี่ใหญ่เลย แล้วแม่จะไปเอาเมล็ดกวางตุ้งมาด้วยละวัน
แม่ผักบุ้งอยู่นั่นน่ะ
นู่นเด่น เดี๋ยวจะปลูกรอบสองอยู่ เดี๋ยวจะเอาเมล็ดมาโรยอีก แล้วก็ ปีนี้เองปลูกผักช้าเนาะแม่มัวแต่ทำงาน <coughs> ไม่มีเวลาเพาะ ปะพอแล้วส้มตำเรา ล้างสดๆกินกับส้มตำ ไปกินกับส้มตำกรอบกรอบกรอบ ส้มตำละแซ่บ ขออันนี้จากใบแน่ จะตัดกวางตุ้งกับบอตะกาตัดก็จะไว้กินดอกอยู่ผัดน้ำมันหอยโอบตัดดอกเสียดาย จะไว้กินดอกผัดน้ำมันหอยป้าอ่อนปะ Let's go อู้แป๊บเดียวเองสลัดจนจะใหญ่แล้วเมื่อวานยังต้นน้อยๆอยู่เลยสลัดก็หอมอะ วันนี้ขึ้นมาใหญ่แล้วปะกินข้าว พอ eat baby I'm gonna go eat now.
เชอรี่ปล่อยมานานแท้
มาค่ะทุกคนกินข้าวปลาหมึกย่าง หิวมากเลย
Smoky.
ส้มตำเจลลี่บอกว่าปลาหมึกย่างไหมมันกี่วะ
โอ้ยากแล้วล่ะ
เฮ้ยปลาหมึกทอดอร่อยมากเลยปลาหมึกแห้ง
Not even the cat want to eat it.
โต๊ะมันน้อยเกินไปสำหรับบุฟเฟ่ของเราเจลลี่บอก อร่อยไหม เลยกินตอนสมแล้วอ่ะ น้ำมันเหี่ยแล้ว โอ้แซ่บ
Vad är det där?
กินข้าวส้มตำกับกระท่อมปลายนานะคะ ทุกคนจ๋ามีความสุขชิลๆปลายนาทะเล
Vad är det där?
ผัก
Ja.
ผักกาดเขียว
Tackar.
มีความ sit here with me เจลี่ถามว่านี่อะไรผักกาดเขียว
Pakakia.
You have to speak Thai now.
Key. Salad growing key.
ผักกาดเขียว
Pakaki.
น้ำลายแตก ก่อนพักสดด้วยนะ
Mm. Hon kommer jobba hela natten.
กุ้งตัวโตผักปลูกเองอร่อยมาก อ่อนกินเป็นไหมผักกาดเขียว มันจะขมนิดหนึ่งนะ เวลาที่เรากินอะไรแล้วแบบมันโดนอกโดนใจนี่มันจะ happy มีความสุขมากเลย อร่อยอ่อน ไม่เผ็ดมากเกินไปเนาะกำลังแซ่บเนาะ แซ่บ บ้านนี้ขาดปลาร้าไม่ได้นะคะ อยู่แบบขาดปลาร้าไม่ได้ ทุกคนวันนี้เจอรี่ป่วย เจอรี่เลยไม่ออกกล้องหนึ่งวัน เจอรี่ป่วยนะคะ นั่งข้างๆนี่แหละ ก่อนชิม เอาไว้ตรงนี้ ท้องเสีย เมื่อคืนนี้วิ่งเข้าห้องน้ำแต่ดึก จักไปกินอะไรมา ไม่ได้กินอาหารไทยหรอก <coughs> อาจจะเป็นเพราะว่านอนไม่ค่อยหลับนอนดึกด้วย แล้วก็ ร่างกายมันแปรปรวน เจอรี่นั่งดูคนไทยกินส้มตำปูปลาร้ากับ ส้มตำปลาร้ากับไป อะไรนะ
ปลาหมึกทอด
ปลาหมึกทอด <laughs> แซ่บอีหลี ถ้าเราเผ็ดแล้วก็กินองุ่นต่อนะคะองุ่นหวาน วันท้าย ซึมเลยเจอรี่ มันสบายซึมเลย
Ja.
แทนกินปลาหมึกทอดไหม อ่อนกินเยอะๆกินส้มตำเยอะๆแซ่บจน กินมือเบิ้งกินช้อนเด้งนะทุกคน <laughs> คนอีสานเวลากินตำส้มชอบกินกับมือเนี่ย ผักปลูกเองมันจะกรอบ เพราะว่ามันสด เองเก็บมา และเองก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้ กรอบหวานธรรมชาติ เสร็จแล้วก็ขูดขนาดนี้กำลังอร่อยเลยเนาะ ซับก่อนแล้วก็เอาไอ้นั่นแหละขูดที่ กินอะไรก็อร่อยหมดนะตอนนี้นะ เจริญอาหารมาก ตอนเลิกจะหิวมากเลย ตอนเลิกงานมาจะหิวแบบสุดๆ Have you finished Proviva? How many cups should you drink?
Ja.
อยากให้ทุกคนเห็นส้มตำเด้มอยู่ไกลพูด <laughs> เขาเห็นแล้วทีแรก ยอ what will do อุดอุด ออนทำอะไร มาเด้อสุภูทุกคนมากินส้มตำนำกันค่ะ <laughs> Happy มีอาหารถูกปาก I am very happy
It's good weather today also. Too bad there's no sun here.
ส้มตำแซ่บๆกับไอ้ ผักสดๆ กุ้ง ไม่ใช่กุ้งสดเด้อทุกคน กุ้งสุกแล้ว เพราะไม่ค่อยกล้ากินดิบกลัวพยาธิไม่ใช่อะไรหรอก อ่อนเผ็ด ถ้านุชกินคนเดียวนี่แดงกว่านี้อีกแน่ๆ ถ้ากินคนเดียวนี่แบบตำพริกหรือตำส้มตำครับ Have you tried vindruvor?
Mm.
Hot is the big one.
Ja, men lite surare nu.
เผ็ดมากนี่อ่อน
กินไปกินมาเผ็ดเฉย
ไม่เห็นความเผ็ดเลยวะ อ่อนก็ตานะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ มันเหมือน เพราะว่าอ่อนโตมาก็ยายไง ยายแดงเรียนอ่อนตอนยายแดงอายุใกล้จะมากแล้วท่านี้พอยายอายุมากแล้วยายมากินเผ็ดไม่ค่อยได้ ยายก็เลยไม่ค่อยได้เลี้ยงหลานแบบ เลี้ยงเผ็ดๆเหมือนตอนเลี้ยงลูกตอนเลี้ยงลูกโอ้โหคนตำแต่ตำส้มใส่แต่พริกเยอะๆยายแดง ท่านี้ลูกยายแดงทุกคนกินพริกเยอะมากเลยโดยเฉพาะพี่จิ๊บ น้องชายนุชน่ะกินพริกเยอะมาก ตำส้มตำทีคิดว่าตำพริก